PharmaFac Academic Center, a total solution for better life. Welcome to Research Recap by PAC Academic Center.
สวัสดีครับ เคยเอะใจกันไหมครับว่าเวลาเราเลือกซื้อผักผลไม้หรือว่าข้าวสารเนี่ยเบื้องหลังการปลูกเนี่ยเกษตรกรเขาตัดสินใจกันยังไง ว่าจะปลูกอะไรดี ปัจจัยไหนสำคัญที่สุดกับเขา เรื่องพวกนี้มันส่งผลต่ออาหารที่เรากิน แล้วก็อนาคตเกษตรบ้านเราเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรามีข้อมูลจากการทบทวนงานวิจัย14 ชิ้นเลยนะครับ ที่เขาใช้เทคนิคเฉพาะทางนิดนึง เรียกว่า discrete choice experiments หรือ DCEs ซึ่งมันช่วยเราเข้าใจได้ลึกขึ้นครับว่าเกษตรกรเขาให้ค่ากับอะไร แล้วก็ยอมจ่ายเพื่ออะไรบ้าง เป้าหมายวันนี้คืออยากจะมาเจาะลึกปัจจัยหลัก ๆ ที่มีผลต่อการตัดสินใจของเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลผลิตศัตรูพืช ตลาด ความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็ความสำคัญของข้อมูลพวกนี้ต่อนโยบายหรือการพัฒนาเกษตรให้มันยั่งยืนต่อไปครับ คือการจะเข้าใจความต้องการของเกษตรกรเนี่ยผมว่าสำคัญมากนะ แต่มันก็ซับซ้อนเหมือนกัน ทีนี้ลองมาดูวิธีที่นักวิจัยเขาใช้กันหน่อย ไอ้เจ้า DCEs ที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราให้เกษตรกรเขาเล่นเกมเลือกของนะคะ เราสร้างชุดทางเลือกสมมุติขึ้นมา เช่น เมล็ดพันธุ์สองสามแบบ แต่ละแบบก็มีคุณสมบัติต่างกันไป อย่างพันธุ์กอนะคะ อาจจะผลผลิตสูง แต่ว่าไม่ค่อยทนแล้ง ราคาถูกหน่อย ส่วนพันธุ์ขอผลผลิตอาจจะน้อยกว่านิดนึง แต่ทนแล้งได้ดีกว่าราคาก็สูงขึ้นมาหน่อย พอให้เขาเลือกระหว่างชุดพวกนี้ซ้ำๆค่ะ มันจะช่วยเผยให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาให้น้ำหนักกับคุณสมบัติตัวไหนมากกว่ากัน แล้วเขายอมแลกอะไรกับอะไร คือมันลึกกว่าแค่เราเดินไปถามว่าชอบอะไรมากที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนบังคับให้ต้องเลือก ให้ต้องจัดลำดับความสำคัญไปในตัวเลยสินะครับ น่าสนใจมาก ทีนี้ผลการศึกษาจากทั้ง 14 ชิ้นเนี่ย มันเผยให้เห็นภาพรวมอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
เลย หรือที่เอธิโอเปียก็ต้องการพันธุ์ข้าวสาลีที่ทนโรคแบบว่าโรคราสนิมเหลืองหรือน้ำค้างแข็งอะไรแบบนั้นค่ะ
อืม ครับ
แต่มีจุดน่าสนใจนะคะ จากอินเดียเนี่ยเขาพบว่าแม้ตอนแรกเกษตรกรจะบอกว่ายอมจ่ายแพงขึ้นนะเพื่อพันธุ์ทนแล้ง แต่พอได้ลองใช้จริง ความกระตือรือร้นนั้นอาจจะลดลงไปบ้างค่ะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งอาจจะบอกเราว่าแค่คุณสมบัติอย่างเดียวอาจจะไม่พอ มันต้องมีปัจจัยอื่นมาสนับสนุนด้วย ให้เขามั่นใจหรือเห็นผลจริงๆอะค่ะ
นั่นสิครับ ประเด็นเรื่องความคาดหวังกับความเป็นจริงนี่สำคัญเลย แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะครับ อย่างเรื่องเศรษฐกิจ ความเสี่ยง พวกนี้มีบทบาทมากน้อยแค่ไหน
โอ้โห มีบทบาทมากเลยค่ะ โดยเฉพาะกับพืชที่ราคาผันผวนง่ายๆ อย่างมันฝรั่งในจีนนะคะ เกษตรกรเขาต้องการประกันภัยที่ครอบคลุมความเสี่ยงเรื่องราคาตกต่ำหรือไม่ก็ต้นทุนการผลิตที่มันสูงขึ้น โดยเฉพาะเกษตรกรรายใหญ่ๆเนี่ยเขาจะชอบแบบที่ขั้นตอนเคลมประกันมันง่ายๆ ไม่ยุ่งยากซับซ้อน
ครับผม
หรือถ้าไปดูที่กาน่าเกษตรกรที่ปลูกมะม่วงหิมพานต์เขาสนใจประกันภัยแบบที่เรียกว่าประกันภัยตามดัชนี คือจ่ายตามปัจจัยภายนอก อย่างปริมาณน้ำฝนไม่ได้ดูความเสียหายเป็นรายๆไป แล้วก็สนใจประกันไฟป่าด้วย
อ๋อ ประกันดัชนี
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือเขากลับไม่ค่อยชอบ ถ้าจะให้ใช้ดาวเทียมมาประเมินความเสียหายนะคะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะครับ
อาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวควบคุมไม่ได้ หรือไม่โปร่งใสพอหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดต่อค่ะ
ประเด็นเรื่องความไว้ใจในเทคโนโลยีใหม่ๆ นี่ก็น่าสนใจนะครับ และเกษตรกรโกโก้ที่กาน่าล่ะครับ เห็นว่าอาจจะมีสภาพคล่องน้อยกว่ากลุ่มอื่น
ใช่ค่ะ กลุ่มนั้นเขาจะมีแนวโน้มชอบประกันที่คุ้มครองความเสี่ยงอย่างเดียว Single Peril เพราะเบี้ยมันจะถูกลง แล้วก็อยากให้รัฐเข้ามามีบทบาท อยากได้สัญญาสั้นๆ แล้วก็ชอบการจ่ายค่าสินไหมเป็นเงินสดมากกว่า ซึ่งมันสะท้อนความต้องการความมั่นคงทางการเงินที่แบบจับต้องได้เร็วๆอะค่ะ
เข้าใจเลยครับ
แต่ในทางกลับกันนะคะ เกษตรกรข้าวโพดในจีนกลับมองไปอีกแบบเลย คือเขายอมจ่ายสูงกว่ามาก เพื่อให้ได้ใช้เทคโนโลยีฟาร์มอัจฉริยะ เช่น ระบบช่วยวางแผนการปลูก หรือควบคุมการให้น้ำอัตโนมัติอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห ต่างกันเยอะเลย
ค่ะ อาจจะสะท้อนเรื่องขนาดฟาร์ม หรือเป้าหมายผลผลิตที่ต่างกันมากก็ได้ค่ะ
แสดงว่าบริบทนี้สำคัญมาก มากจริง ๆ นะครับ แล้วปัจจัยด้านการตลาดหรือสิ่งแวดล้อมล่ะครับ มีผลต่อการตัดสินใจพวกนี้ไหม
มีผลค่ะ แต่ดูเหมือนจะเด่นชัดกว่าในกลุ่มพืชเศรษฐกิจนะคะ อย่างกาแฟในบราซิล เกษตรกรเขาให้ค่ากับการส่งเสริมให้ทำปุ๋ยหมัก มากกว่าจะได้เงินชดเชยถ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงซะอีก แล้วก็อยากได้สัญญาระยะยาว ถ้าจะเข้าร่วมโครงการที่ได้ตรารับรองมาตรฐานสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกกันว่า Eco Label นะคะ
อ๋อ พวกฉลากเขียวฉลากรักโลกอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนที่เวียดนามเกษตรกรกาแฟยอมลงทุนสูงขึ้นนะ เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องผลผลิต แต่ในขณะเดียวกันก็ยอมที่จะลดกำไรลงบ้าง ถ้ามันจะช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ คือมันเป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อนน่าดูเลยค่ะ
ฟังดูแล้วมันเป็นการชั่งน้ำหนักหลายด้านจริง ๆ นะครับ แล้วปัจจัยส่วนตัวของเกษตรกรแต่ละคนล่ะครับ มีผลไหม เช่น การศึกษา ประสบการณ์
มีผลแน่นอนค่ะ งานวิจัยก็ชี้ไปทางนั้นนะคะ ปัจจัยอย่างระดับการศึกษาประสบการณ์ที่ผ่านมา รายได้ หรือแม้แต่ขนาดฟาร์มอย่างในจีนเขาก็มีวัดเป็นหมู่ ซึ่งเป็นหน่วยพื้นที่แบบเดิมๆของเขา การเข้าถึงเงินทุนหรือสินเชื่อ แล้วก็ทัศนคติการรับรู้ความเสี่ยงของแต่ละคน ทั้งหมดนี้มีส่วนทำให้การตัดสินใจมันต่างกันไปค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมีสูตรสำเร็จเดียวสำหรับทุกคน
แล้วข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันสำคัญกับคนฟังโดยทั่วไปยังไงบ้างครับ
อ๋อสำคัญมากเลยค่ะ เพราะพอเราเข้าใจความต้องการที่แท้จริงเหล่านี้แล้วเนี่ย ภาครัฐก็จะสามารถออกแบบนโยบายได้ตรงจุดมากขึ้น เช่น จะอุดหนุนเมล็ดพันธุ์ ก็เล็งไปที่พันธุ์ที่ทนทานที่เขาต้องการจริง ๆ หรือจะทำประกันภัยก็ออกแบบให้มันตอบโจทย์เขาจริง ๆ ไม่ใช่คิดเอาเอง
ครับ
ส่วนภาคธุรกิจเองก็สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือเทคโนโลยีที่เกษตรกรเขาอยากจะใช้จริง ๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่นักพัฒนาคิดว่ามันดีนะคะ
และที่สำคัญที่สุดผมว่ามันช่วยให้เราส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืน ในแบบที่เกษตรกรเขาพร้อมจะนำไปปรับใช้ได้จริง ซึ่งมันก็จะส่งผลโดยตรงเลยนะครับ ทั้งเรื่องความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็เรื่องสุขภาพของสิ่งแวดล้อมที่เราทุกคนก็ต้องพึ่งพากันอยู่
สรุปง่ายๆ ก็คือการตัดสินใจของเกษตรกรเนี่ยมันเป็นการชั่งน้ำหนักที่ซับซ้อนมากๆค่ะ ทั้งเรื่องปากท้องความเสี่ยงแล้วก็ความเชื่อส่วนตัว ซึ่งมันก็จะต่างกันไปในแต่ละพื้นที่แต่ละชนิดพืชด้วย วิธี DCEs เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ดีมากที่ช่วยให้เรามองเห็นกระบวนการคิดเบื้องหลังการตัดสินใจเหล่านี้ได้ชัดขึ้นค่ะ
มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะครับคือ เราเห็นแล้วว่าเกษตรกรเนี่ยเขาก็ให้คุณค่ากับเรื่องดีๆนะ อย่างการปรับตัวต่อสภาพอากาศ หรือการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ว่าความเต็มใจที่จะจ่ายเงินหรือลงแรงจริง ๆ เนี่ยมันกลับต่างกันไปมาก แล้วบางทีพอได้ลองทำจริงความสนใจกลับลดลงชะงั้นคำถามที่อยากชวนคิดต่อก็คือ แล้วนโยบายหรือภาคธุรกิจเนี่ย จะสร้างสะพานเชื่อมช่องว่างตรงนี้ได้ยังไง ระหว่างการส่งเสริมสิ่งที่ดีในระยะยาว กับการสร้างคุณค่าที่เกษตรกรรู้สึกว่ามันจับต้องได้จริง และต่อเนื่องในระยะสั้น เพื่อให้เกิดการนำไปใช้อย่างยั่งยืนจริง ๆ แม้ว่าความตื่นเต้นในช่วงแรก ๆ มันอาจจะจางหายไปแล้วก็ตาม
More science, less time. Don't miss the next recap.
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.